นี่คือทางที่จะขึ้นสู่ถ้ำแก้ว นะเป็น ตอนนี้อยู่ในบริเวณวัดถ้ำแก้ว เลี้ยวขวาเข้าไปก็เป็นที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปอีกร้อยเมตร จะขึ้นสู่ถ้ำแก้ว ซึ่งอยู่ด้านบน อันนี้ให้ดูสัญลักษณ์ก่อนเพราะบางคนขึ้นถ้ำอย่างเดียวไม่ได้ดูความงาม ของธรรมชาติ ดูต้นไม้ดูดอกไม้ ไม่รู้ดอกอะไรสวยจังเลย นี่ นี่คือทางขึ้นวัดถ้ำแก้วเลี้ยวโค้งขึ้นไป หมดเขตลาดยางก็จะเป็น หมดเขตลาดยางก็จะ เป็นที่จอดรถกระบะ เดินขึ้นอีกร้อยเมตร ก็จะถึงป่าทางถ้ำแก้ว ที่นี่ไม้สักเยอะแต่ไม่ค่อยโตไม้สักไม่โตเพราะอยู่บนเขาโตปีละนิดปีละหน่อย